สวัสดีครับ แนะนำวิธีการลง driver นะครับ Xprinter รุ่น เอ็กซ์ พี สามห้าศูนย์ บี นะครับ ใช้งานพิมพ์ฉลากสติกเกอร์นะฮะ ลง driver นะครับ ก็จะมีไฟล์ driver ให้นะครับผม ไฟล์ driver เนี่ยผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะฮะ ไฟล์ driver จะเป็นตัวนี้นะครับ ก็จะชื่อ Xprinter เอ็กซ์ พี สามห้าศูนย์ บี exe ตัวนี้ก็เปิดไฟล์เข้ามาเลยนะครับ อันนี้แล้วก็กด accept แล้วก็ next ไปเลยครับ อ่าก็ next ไปนะฮะ แล้วก็เลือก run driver โอเค อันนี้ก็เลือกติดตั้ง driver เครื่องพิมพ์ครับ กด next ครับ อ่า มันก็จะบอกว่าเครื่องพิมพ์เนี่ยเรา เราเปิดเครื่องไว้เลยนะครับ เปิดเครื่องใส่สติกเกอร์เสียบสาย ยู เอส บี ให้เรียบร้อยเลยนะ มันก็จะแจ้งมาว่าเจอเครื่องพิมพ์แล้วอยู่พอร์ต ยู เอส บี สิบสี่ อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็กด next ครับ แล้วก็ตั้งชื่อเครื่องพิมพ์ที่ต้องการนะครับ ถ้าไม่อะไรก็ไปเลยครับ กด next ครับ แล้วก็กด finish ครับ ก็รอสักครู่นะฮะ โอเค เรียบร้อยก็กดปิดได้เลยครับ เสร็จแล้วเราก็เข้าไปที่ Control Panel นะครับ ของคอมพิวเตอร์นะฮะ ไปที่ Device and Printer นะครับ Device and Printer อันนี้ของผมเป็น Windows สิบ นะครับ ปุ๊บ ก็จะเจอเครื่องพิมพ์ขึ้นมาแล้วนะครับ X Xprinter เอ็กซ์ พี สามห้าศูนย์ บี แบบแบบนี้นะครับ ก็คลิกขวาไปตั้งไซส์สติกเกอร์นะครับ โดยการคลิกคลิกขวาที่เครื่องพิมพ์ของเราเลือก Printing Preference นะครับผม นี่ตรงนี้ อันนี้ก็เป็นการกำหนดไซส์สติกเกอร์ที่เราจะใช้นะครับ ลองเลือก dropdown ดู ถ้ามันมีมันมีให้แล้วก็เลือกเลย แต่ถ้าไม่มีเราต้องสร้างใหม่นะครับ ในที่นี้ผมใช้สติกเกอร์ไซส์ห้าคูณหกเซนติเมตรนะครับ ก็กดสร้างครับ แล้วก็ตั้งชื่อเลยนะครับ ก็ตั้งชื่อเป็นชื่อไซส์มันครับห้าคูณหก ความกว้างก็ใส่ให้ตรงนะครับ หน่วยเป็นมิลลิเมตรนะ กว้างห้าสิบมิลลิเมตร สูงหกสิบมิลลิเมตร อ่า แบบนี้นะครับ ตัวซ้ายขวาก็ตามตามมันเลยนะครับ ตกลงนะครับ ก็จะมีไซส์ขึ้นมาแล้วนะครับ โอเค แล้วกด apply แล้วก็โอเคได้เลย อ่า อันนี้คือลง driver แล้วก็ตั้งไซส์ในใน driver นะ แล้วเราก็ใช้โปรแกรมออกแบบของเรานะครับ ใครใช้ปกติมันจะเป็น Bartender นะ ก็เอา Bartender สั่งพิมพ์ได้เลย อ่ะ อันนี้เป็นวิธีการลง driver นะครับ เพียงแค่นี้ก็เรียบร้อยนะครับ ลองพิมพ์ test นิดนึงนะครับ ก็โดยการคลิกขวา แล้วก็เลือก Printer Property ครับ มันจะมี Print Test Page อยู่ตรงนี้นะ ก็ลองกดดูนะครับ อ่า ผมกด Print Test Page จึ๊บ อ่า โอเค มันก็จะออกมาเป็น test แบบนี้นะครับ แล้วก็ อันนี้มันอาจจะยังเบี้ยวๆนิดนึง ไม่เป็นไรนะ แล้วก็สังเกตให้มันตรงรอยฉีกพอนะครับ อ่า ลองกดอีกดวงหนึ่ง อ่าแบบนี้นะครับ คือพร้อมใช้งานแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือลงโปรแกรมออกแบบ แล้วก็สั่งพิมพ์ผ่านโปรแกรมออกแบบได้เลยนะครับ อ่า แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ